อาหาร เป็น เมนูลาบ เป็ด เป็นเดือดร้อยมาเนี่ย ก็มีผักกับ ผักกาดผักธรรมดา ต้มพอได้สดน้ำจักหน่อยต้มพอเจาะ อย่างที่ ขาดพอได้ก็คือ กินกับปานยะ คือเก่าตามเคยทุกคนเลย ออกสวยๆมานี่ปล่อยควายออกสวย กินยังกระแสบดำเลยมือวันหยุดมือวันอาทิตย์เนี่ยพี่น้องเลย ก็ ก็บ่แม่นตื่นสวยเฮ็ดสวยก็ไปแต่เช้าอยู่เนาะเพื่อไปตลาดมาซื้อ เป็ดที่เขาปอกแล้วเอามาทำลาบกินมื้อนี้ คือ หยุดเวลามีได้เนี่ยก็ เลยมีโอกาสเนาะได้ทำเฮ็ดกินเองมื้อนี้นะ เป็นเมนูลาบเป็ดก็ เมียหน้าตาขี้ร้ายก็มักคือกันนะ หน้าตาคือหยังก็มักกินลาบเลือดเป็ดอีก มื้อนี้ สองเฒ่ากินข้าว บรรยากาศมื้อวันหยุดทุกคนเลยมื้อวันพักผ่อนหย่อนใจเนาะ วันอาทิตย์นะ โอเคทุกคนนะมาลงมือกินนำกัน ทุกคนนะ มือกล้องบ่มีนะ กล้อง ผักสด ขั้นแซ่บๆทุกคนนะ อืม โอ้คักทุกคนเลย มีต้นหอมมีหัวไข่มี ถั่วดิน ใส่น้ำเนาะ เอาลงมือเท้า ต่อยด้วย เมียค่อยบ่บ่แซ่บไปกินได้ขั้นถ้วยให้กินเมียวะ นั่นบ่ อืมผักกาดตดก็บ่ละ เอาปะ กาดคิ้วๆเนาะ ซื้อผักกาดคิ้วมากินกับลาบเมียผัดบ่ละ ล้างใส่ผักกาดอันนี้ จะได้เอาผักมาล้างใหม่ทุกคนนะ ให้เห็นที่เมียกินทุกคนเลย โอเคเอาแซ่บๆกันทุกคนเลย ลาบมาเลย มาเป็น เป็นเดือดร้อยมัน แล้วก็สดจากสวนเก็บเอา จะมันยศทุกคนหรอกครับ ที่ประมาณนี้ละ กินไป โอเคขอบคุณเออที่มาให้กำลังใจพี่น้องเลยกับเมนูลาบเป็ดมาเลยทุกคนมากินกัน